กล่าวสวัสดีพี่น้องเสื้อแดงทั่วทั้งประเทศครับ วันนี้ยังชูสองนิ้วอยู่นะครับ สองนิ้วหมายถึงว่า สู้สู้ ยังสู้กันไหมครับ แน่นอนอยู่แล้วถ้าไม่สู้คงไม่มากันที่นี่แน่นขนาดขนาดนี้ใช่ไหมครับ สองนิ้วอีกนัยยะหนึ่งหมายถึงว่าสองรอบแล้วตู สองรอบแล้วตูทันทุกคนแล้วครับ พี่น้องครับ ผมเอง ติดคุก ครั้งที่สอง แล้วก็ได้รับอิสรภาพมา ด้วยคำสั่งของประธานสภาผู้แทนราษฎรให้ปล่อยตัวชั่วคราวในช่วงที่ เปิดสมัยประชุม นั่นหมายถึงว่าอีกสี่เดือนข้างหน้า ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ต้องกลับไป นอนคุกอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้านอนคุกอีกครั้งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สาม รู้สึกว่าจะล้ำหน้าคนอื่นไปทุกคนนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับชีวิตการต่อสู้ ในเมื่อเลือกเดินเส้นทางนี้ ไม่ว่าผมหรือ แกนนำคนอื่นหรือพี่น้องทุกท่าน เราก็พร้อมที่เสียสละตัวเอง เพื่อเป้าหมายที่จะนำพาประชาธิปไตยมาสู่ประเทศไทยใช่ไหมครับ พี่น้องครับ ในช่วงสามสัปดาห์ที่ผมอยู่ในคุก ร่วมกับพี่น้องนักต่อสู้อีกยี่สิบสามคน ที่เรือนจำหลักสี่ ผมเองและเพื่อนๆต้องกราบขอบคุณพี่น้องเสื้อแดงทุกๆท่าน ที่ไปเยี่ยมไปให้กำลังใจไม่ขาดสายทุกวัน เอาอาหารเอาขนม เอารอยยิ้มเอาคำพูดดีๆ ไปมอบให้กับพวกเรา กำลังใจของพี่น้อง ที่มอบให้ผมและเพื่อนๆอีกยี่สิบสามคนนั้นเป็นน้ำหล่อเลี้ยงอย่างดีครับพี่น้องครับ ผมเองต้องขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน ที่ช่วยให้กำลังใจพวกเรา เพื่อจะได้มีกำลังใจยืนหยัดต่อสู้ จนกว่าจะได้สิ่งที่เราคาดหวัง ในช่วงที่ผมติดคุก ภรรยาผมร้องไห้หลายครั้ง ลูกสาวบ่นคิดถึงพ่อ ในช่วง สามสี่ วันก่อนได้รับการปล่อยตัว ลูกสาวร้องไห้ บอกกับแม่ว่าอยากให้พ่อกลับบ้านมาวันนี้เลย คิดถึงพ่อมากแล้ว ไม่อยากให้พ่อทำงานอีก อยากให้พ่อกลับบ้านเลยเป็นความรู้สึกเมื่อได้ยินคำนี้แล้ว ก็ยอมรับว่าทำใจลำบากอยู่เหมือนกัน แต่พี่น้องครับ ผมก็บอกภรรยาว่า ไม่ว่าจะไงก็แล้วแต่ เราต้องทนเท่านั้น เราต้องอดทน และอดทนจนถึงที่สุดเท่านั้นผมบอกภรรยาผมว่า ถึงแม้เธอจะเสียใจเท่าไหร่ ถึงแม้ลูกจะร้องไห้เพียงใด แต่สักวันหนึ่งผมก็มีโอกาสออกจากคุก ถึงแม้เธอจะเสียใจแค่ไหน แต่ความเสียใจของลูกและเมียของผมนั้น ไม่สามารถเทียบเท่ากับความเสียใจลูกและเมียของผู้สูญเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้เลยครับ เขาเหล่านั้นสูญเสียสามี สูญเสียภรรยา สูญเสียลูก สูญเสียพ่อ สูญเสียพี่ สูญเสียน้อง เขาเสียใจ เขาร้องไห้คร่ำครวญแต่เขาไม่มีวันได้ญาติเขากลับคืนมา ภรรยาลูกผมถึงแม้จะเสียใจเพียงใด แต่วันนี้ผมก็กลับมาอยู่ในอ้อมกอดครอบครัวอีกครั้งหนึ่งผมบอกเมียผมว่า นอกจากไม่สามารถเทียบเคียงความเสียใจของญาติผู้สูญเสียชีวิตแล้วภรรยาและลูกผมที่เขาเสียใจนั้น ความเสียใจไม่สามารถเทียบเคียงกับญาติของผู้นักต่อสู้อีก ยี่สิบสาม คนที่ถูกขังมากว่า สอง ปีแล้ว คนเหล่านั้นเป็นนักโทษการเมือง ถูกขังมาสองปีกว่าไม่ได้รับสิทธิประกันตัว ทั้งที่เขาไม่ใช่อาชญากร ทั้งที่เขาไม่เคยคิดประสงค์ร้ายกับใคร แต่เขาเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเพื่อความยุติธรรม แต่วันนี้ เขาถูกจำขังและไม่ได้รับสิทธิประกันตัว และไม่รู้ว่าเมื่อไรเขาจะได้รับสิทธินั้นครับพี่น้องครับ ผมเลยบอกเมียผมว่า ไฟช็อตนะครับไฟช็อตนะครับ ครับมีผู้บาดเจ็บไหม ขอทีมงานไฟฟ้าช่วยดูด้านขวามือนะครับ พี่น้องที่ไม่เกี่ยวถอยมานี้นะครับเพื่อให้ช่างเขาได้ดูแลพื้นที่นะครับจะได้ตัดระบบไฟตรงนั้นนะฮะ ท่านพี่น้องครับ ผมเลยบอกเมียผมว่า ขอให้อดทน ถึงที่สุด ความเสียใจเรา ไม่เท่าความเสียใจของญาติพี่น้องของวีรชนเหล่านั้น ความเสียใจของเราไม่เท่ากับญาติของนักโทษการเมืองอีกยี่สิบสามคน พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ผมเองได้แต่ภาวนา ได้แต่ช่วยกันพยายามผลักดัน ขับเคลื่อนด้วยวิธีการต่างๆเพื่อจะนำยี่สิบสามคนนั้น และนักโทษการเมืองอื่นๆที่อยู่ในเรือนจำอื่นๆไม่ว่าสีไหนได้มีโอกาสออกนอกคุกครับ ท่านพี่น้องครับ ผมขอกราบเรียนว่า วันนี้ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับผมหรือแกนนำคนอื่นๆหรือพี่น้องท่านใดก็แล้วแต่ เราพร้อมที่เป็นผู้เสียสละใช่ไหมครับ เราพร้อมที่จะเสียสละตัวเอง จนกว่าประเทศนี้จะได้ประชาธิปไตยเป็นของฝันแก่คนไทยทั้งประเทศ ผมไม่คาดหวังว่าผมจะได้สิ่งนั้นเพื่อตัวผมเองแต่ผมคาดหวังว่าผมจะได้ประชาธิปไตยเพื่อลูกสาวผมเพื่อลูกชายผม เอาพี่น้องครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านไว้ในโอกาสนี้ วันนี้ที่พาลูกสาวมาด้วยลูกชายมาด้วยเพราะว่า หลายคนบอกว่าไม่เจอ ลูกสาวนานแล้ว เมื่อก่อนชอบขึ้นมาเต้นบนเวที วันก่อนได้ออกทีวี แล้วทำให้พี่น้องแสดง น้ำตาไหลทั่วทั้งประเทศ วันนี้ก็พาลูกสาวมาโชว์ตัว ลูกจ๋า รักพี่น้องเสื้อแดงมากไหมคะ
รัก
รักมากไหมคะ
รักค่ะ
เอาดังๆเลยนะรักรักดังดังๆเลยคะรักมากไหมคะ
รักค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีคุณลุงคุณอามาเต้นมุกก็มาเต้นด้วยนะนะครับมาสนุกสนานนะครับเหมือนทุกๆครั้งนะครับ แล้วที่ผ่านมาคิดถึงคุณพ่อมากไหมคะ
คิดถึงค่ะ
มากไหมคะ
มากค่ะ
แล้วดีใจไหมที่พ่อมาอยู่กับมุกแล้ว
ดีใจค่ะ
ที่จริงอยู่บ้านพูดเก่งมากครับพูดทั้งวัน นานๆขึ้นเวทีทีตอนนี้ก็เลยยังเขินๆอยู่ ก็ เดี๋ยวให้เล่นกับน้องช้างลูกชายของณัฐวุฒิสักแป๊บ แล้วก็ชวนกันขึ้นเวทีแล้วกัน วันนี้ผมและก็ภรรยา กุลรัตน์ และก็ ลูกสาวมุกนะครับและก็ลูกชายน้องกัตขอขอบพระคุณพี่น้องไว้โอกาสนี้นะครับและขอให้เราประสบชัยชนะในเร็ววันครับ